สวัสดีครับ ผมเจริญยธิกุล เจ้าของแฟนเพจข้อคิดประจำวันกับเจริญยธิกุล รวมไปถึงช่อง YouTube และพอดแคสต์ ช่องพลังชีวิต ก็จะนำประสบการณ์ในการสร้างผู้นำแล้วก็เป็นวิทยากร มาหนุนใจพี่น้องนะครับ พระเจ้าเอาความอายออกจากชีวิตเราไปแล้วก่อนอื่นเราต้องมาดูนะครับว่าความอายในชีวิตนั้นมันเกิดขึ้นจากอะไร ความอายบางคนนั้นเกิดขึ้นจากอับอายในการที่ผิดพลาด ความบาปในอดีต การฟ้องผิด หรือการถูกล้ำเส้น หรืออุบัติเหตุในชีวิต ความอายบางคนนะครับก็เกิดขึ้นจากรูปร่างหน้าตา ซึ่งค่านิยมของโลกได้สร้างไว้ว่าความสวยต้องเป็นแบบนี้นะ แต่บางคนนะครับลืมคิดไปว่าพระเจ้ามองเรานั้นพระองค์มองที่จิตใจแล้วก็จิตวิญญาณของเรา บางคนก็อาจจะอายเพราะความผิดพลาดในปัจจุบันนี่แหละ ก็ยังรู้สึกอยู่ในความอายอยู่นะครับ แล้วก็บางคนอายเพราะว่า คำพูดของคน คนก็ล้อเลียน นะหรือบางคนอับอายเพราะว่ามาเนี่ยใส่ความคิดที่ไม่ดีให้กับเรา โกหกเรา เราก็เชื่อฟังมานะครับ คือหมกมุ่นกับความคิดตัวเอง หรือความอายบางคนนะครับ ก็อายเพราะว่าอาจจะถูกปฏิเสธผิดหวัง นะบางคนอาจจะอายเพราะรู้ว่ามาจากครอบครัวที่มีปัญหานะครับ ก็ไม่กล้าพูดถึงเรื่องครอบครัว บางคนอายเพราะพ่ายแพ้ถูกทิ้งนะก็บางคนนะครับอับอายนะครับ ก็จึงมี อาการเช่น การถอนตัว การเก็บตัว นะหรือบางคนไม่สุงสิงใครเลยนะครับ หรือไม่อยากรับความช่วยเหลือจากใคร เพราะความอายเหล่านี้และบางคนก็มีอาการคือไม่มั่นใจในชีวิตละเพราะว่ามีความอายจึงไม่อยากเข้าสู่สังคม แต่พี่น้องต้องเข้าใจนะครับว่าพระเยซูคริสต์เจ้านั้น พระองค์มาเนี่ยพระองค์มาเอาความอับอายไปจากชีวิตของเรา เพราะว่าความอายทั้งหมดนั้นพระเยซูรับไปแล้วนะครับ ที่กางเขนเมื่อ 2,000 ปีก่อน เราต้องเข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้าก่อนนะครับว่าพระเจ้านั้นไม่ได้ที่จะต้องการให้เราอยู่ในความอาย แต่พระเจ้าจะแก้ไขความอายให้กับเรา ผมจะให้เราดูตัวอย่างต่อไปนี้นะครับ เมื่ออาดัมเอวาทำบาป เขาไม่เชื่อฟังพระเจ้า เขาทำผิดเองนะครับ เขาก็อาย เขาก็หลบพระเจ้าไป แต่ปรากฏว่าพระเจ้ามาตามหาเขา เห็นไหมครับ พระเจ้ามาตามหาเขานะ แล้วเขาก็เอาใบ มะเดื่อเนี่ยมาปิดตัวเองเพราะว่ามันหาได้ในสวนเอเดนแต่พระเจ้าก็เปลี่ยนใหม่นะครับก็เอาหนังสัตว์เนี่ยมาหุ้มปิดกายเขาหนังสัตว์นี่เล็งถึงพระคริสต์นะครับที่จะมาตาย สัตว์เนี่ยที่ถวายเครื่องบูชาและเอาหนังสัตว์นี้ปิดร่างกายของเขาเพื่อไม่ให้เขาอายต่อไปเห็นไหมครับพระเจ้ามาเพื่อไม่ให้เราอายต่อไป และพระเจ้าเป็นผู้แก้ไขความอายให้กับเรา และพระเจ้าก็ได้ช่วยเหลืออาดัมเอวาเพื่อไม่ให้ทำบาปโดยมีความอายตลอดชั่วนิรันดร์นะครับคือไม่ให้ไปกินต้นไม้แห่งชีวิตนิรันดร์ก็ให้ไล่ออกจากสวนไป ให้เขาหมดความอายแต่ไม่ต้องอายชั่วนิรันดร์ด้วย หรือเปโตรปฏิเสธพระเยซูถึง3ครั้งแต่หลังจากนั้นนะครับเปโตรก็ได้ พบพระเยซูพระเยซูเนี่ยต้องการแก้ไขความอายของเปโตรความละอายใจที่ปฏิเสธพระเยซู3ครั้งพระองค์ก็ถามเปโตร3ครั้งว่าเจ้ารักเราหรือเพื่อให้เปโตรเนี่ย confess นะฮะสารภาพออกมานะครับเอาจิตวิญญาณจิตใจเขา confess ออกมาว่าเขารักพระองค์3ครั้งเป็นการ unlock เปโตรเลยนะครับจากที่ปฏิเสธไม่รู้จัก3ครั้งแต่กลับมารัก3ครั้ง พระเยซูก็แก้ไขความอายให้กับเปโตรตอนนั้นเราจึงเห็นว่าในตรงนี้แหละพระเจ้านั้นไม่ต้องการให้เราอยู่ในความอายแต่พระองค์จะแก้ไขพระองค์จะมีสถานการณ์ต่างๆนะครับมาแก้ไขให้กับเรา และเราก็ต้องยอมรับสถานการณ์ที่พระเจ้าทรงนำและเข้าใจว่าพระเจ้าไม่ต้องการให้เราอยู่ในความอายเพราะพระเจ้าต้องการที่จะแก้ให้เราอยู่ในความกล้าหาญมีพระคัมภีร์นะครับที่พูดถึงเรื่องความอายโดยมารซาตานเนี่ยมาฟ้องผู้รับใช้พระเจ้าเสคาริยาบทที่3ข้อที่1นะครับบอกว่าแล้วท่านได้แสดงให้ข้าพเจ้าเห็นโยชูวาปุโรหิต โยชูวาซึ่งเป็นปุโรหิตของพระเจ้ายืนอยู่ต่อหน้าทูตสวรรค์ของพระเจ้าซาตานนะครับก็ยืนอยู่ข้างขวามือของท่านฟ้องท่านและพระเจ้าก็ตำหนิซาตานนะครับบอกว่าโอ้ซาตานพระเจ้าตรัสห้ามเจ้าเถิด พระเจ้าผู้ทรงเลือกสรรกรุงเยรูซาเล็มห้ามเจ้าเถิดนี่ไม่ใช่ดุ้นฟืนที่ฉวยออกมาจากไฟดอกหรือฝ่ายโยชูวานั้นได้สวมเครื่องแต่งกายสกปรกอยู่ต่อหน้าทูตสวรรค์แล้วพระเจ้าก็ใส่ เครื่องแต่งกายชุดใหม่ปุโรหิตใหม่ให้กับโยชูวาเห็นไหมครับว่า มารซาตานจะฟ้องเรานะครับใช่เราผิดพลาดจริงไหมจริงเพราะเราเป็นมนุษย์แต่พระเจ้าไม่ได้มองเราในฐานะที่เป็นนักโทษเหมือนพระเจ้ามองอาดัมเอวาเป็นลูกของพระองค์แก้ไขให้เอาใบมะเดื่อออกเพราะมีความสามารถของมนุษย์แต่ใส่หนังสัตว์ให้เปโตรปฏิเสธ3ครั้งพระเยซู ปลดปล่อยอันล็อกเขานะครับให้ตอบรักพระองค์3ครั้งในตรงนี้เหมือนกันโยชูวาปุโรหิตมารฟ้องโยชูวาเป็นคนไม่สะอาดไม่บริสุทธิ์พระเจ้าบอกซาตานหยุดอย่ามาแตะต้องลูกของเราอย่ามาโจมตีลูกของเราและพระเจ้าก็ใส่ชุดปุโรหิตใหม่ให้กับโยชูวานี่คือความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่บอกว่าพระเจ้าไม่ต้องการให้เราอยู่ในความอายในพระคัมภีร์นะครับหญิงโลหิตตกเมื่อมาหาพระเยซูพระเยซูก็ไม่ได้รังเกียจเพราะว่าหญิงโลหิตตกนั้นต้องแยกไปอยู่อีกสังคมหนึ่งแต่พระองค์กลับถามว่าใครแตะต้องพระองค์เพราะว่าหญิงคนนี้ได้ สัมผัสพระองค์และเธอจะไม่ต้องอายอีกต่อไปและพระเยซูก็ไม่ตำหนินะครับใครมาแตะต้องพระองค์ที่เป็นพระเจ้าแต่พระเยซูกลับชมว่าเธอนั้นมีความเชื่อมากจริงๆหรือบุตรน้อยหลงหายพระเจ้าให้เห็นภาพนี้คือเมื่อลูกกลับใจมาหาพระเจ้ากลับมาหาพ่อพ่อมอบตำแหน่งคืนให้อย่าง 100% ไม่มีกักไว้เลยนะครับ สิทธิเท่ากับพี่ชายที่อยู่ที่บ้านหรือแม้กระทั่งเปาโลซึ่งครั้งหนึ่งเคยฆ่าคริสเตียนฆ่าผู้เชื่อแต่เมื่อเปาโลมาเชื่อพระเจ้าเปาโลจึงบอกว่าโดยพระคุณของพระเจ้านั้นมีมากมายเปาโลจึงไม่ละอายที่จะประกาศข่าวประเสริฐและทำงานหนักกว่าคนอื่นนี่คือท่าทีของคนที่พระเจ้าได้ทรงโปรด ยกความอับอายไปจากชีวิตของเขาก็อยากจะท้าทายพี่น้องในวันนี้นะครับว่าพระเจ้าไม่ต้องการให้เราอยู่ในความอายพระองค์ต้องการให้เรามีความมั่นใจแล้วก็มั่นคงชีวิตในพระเจ้า ตอนนี้จะแนะนำนะครับเราจะแก้ไขความอับอายได้อย่างไรล่ะ ประการแรกนะครับเราต้องนำคำพูด นำความอายนั้นอธิษฐานประกาศยกเลิกและนำไปที่กางเขนแม้กระทั่งคำพูดของมนุษย์ที่พูดกับเราหรือการกระทำของบางคนนะครับที่ทำกับเรานั้นนำไปที่กางเขน แล้วก็อธิษฐานปฏิเสธเมื่อมันเกิดขึ้นอธิษฐานปฏิเสธอีก เมื่อมันเกิดขึ้นอธิษฐานปฏิเสธอีก ประการที่2นะครับมันไม่ได้หมายความว่าอธิษฐานครั้งเดียวจะหมดเพราะบางครั้งเนี่ยในฝ่ายความเชื่อความเป็นจริงเรานำไปที่กางเขนมันเสร็จแล้วไงแต่ความรู้สึกเรายังมีอยู่ใช่ไหมครับเมื่อความรู้สึกมีอยู่เราก็อธิษฐานปฏิเสธและนำไปที่กางเขน นี่คือขั้นตอนที่2นะครับขั้นตอนที่1การที่ระบายความในใจพระเจ้าแล้วก็อธิษฐานนำไปที่กางเขนขั้นตอนที่2ปฏิเสธและขั้นตอนที่3นะครับง่ายๆเราก็ต้องเชิญพระวิญญาณให้ความรักของพระเจ้าเข้ามาคุ้มครองจิตใจของเรา และขั้นตอนที่4สำคัญนะครับ1 2 3เนี่ยเอาออกแต่อันที่4ต้องเอาเข้าเราต้องอ่านวรรณกรรมดีๆที่เกี่ยวกับวีรบุรุษที่เกี่ยวกับการท้าทายชีวิตและอ่านพระคัมภีร์อยู่ในการทรงสถิตหากว่าเราเอาออกแล้วไม่เอาเข้านะครับมันต้องมีอะไรเข้าไปชดเชยสิ่งที่เอาออกไป นี่คือสิ่งที่จะช่วยให้เราพ้นจากความอายและทำเป็นประจำนะครับจำไว้นะครับ4ขั้นตอนนะครับ 1. เอาคำพูด เอาอาการเอาความอายนั้นไปที่กางเขนขั้นตอนที่2เมื่อมันเกิดขึ้นอีกนะครับมันวุบเข้ามาเนี่ยก็อธิษฐานปฏิเสธตัดความสัมพันธ์นำไปที่กางเขนทำเป็นประจำ นะขั้นที่3นะครับขอความรักของพระเจ้าอธิษฐานขอพระเจ้าเล้าโลมและเอาความชื่นชมยินดีเข้ามาแทนอารมณ์แห่งความอับอายนะแล้วก็ขั้นตอนที่4นะครับอธิษฐานอ่านพระคัมภีร์เข้าสังคมที่ท้าทายเราหนุนใจเราอย่าอยู่กับคนที่พูดลบๆมันยิ่งอายมันยิ่งไม่ดีนะครับ ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องเพราะว่าพระเจ้านั้นทรงเป็นเกาะกำบังที่ดีสำหรับชีวิตของเรา พระวจนะของพระเจ้านะครับใน2ทิโมธีบทที่1ข้อ12บอกว่าเพราะเหตุนั้นเองข้าพเจ้าจึงได้ทนทุกข์ลำบากเช่นนี้ถึงกระนั้นข้าพเจ้าก็ไม่ละอายเพราะว่าข้าพเจ้ารู้จักพระองค์ที่ข้าพเจ้าเชื่อพี่น้องเห็นไหมครับเพราะข้าพเจ้ารู้จักพระองค์ที่ข้าพเจ้าเชื่อข้าพเจ้าจึงไม่อายเพราะว่าพระองค์นั้นจะไม่รื้อฟื้นความผิดตะวันออกไกลจากตะวันตกฉันใดพระเจ้าจะปลดการละเมิดของเราไปไกลฉันนั้นสดุดีบทที่103ข้อที่12และอิสยาห์บทที่29ข้อ22บอกว่าพระเจ้าบอกว่ายาโคบเอ๋ยเจ้าไม่ต้องอายอีกหน้าของเจ้าจะไม่ซีดลงอีกก็หมายความว่าพระเจ้าบอกว่าจะไม่ต้องอับอายอีกต่อไปเพราะพระเจ้าจะรื้อฟื้นอิสราเอลขึ้นมา และพระเจ้าจะรื้อฟื้นเราเช่นกัน อิสยาห์บทที่50ข้อที่7บอกว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงช่วยข้าพเจ้าเหตุฉะนั้นข้าพเจ้าจะไม่อายไม่ขายหน้าเพราะพระเจ้าทรงช่วยข้าพเจ้าเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงตั้งหน้าของข้าพเจ้าอย่างหินเหล็กไฟและข้าพเจ้าทราบว่าข้าพเจ้าจะไม่อายในตรงนี้หมายความว่าไม่สนใจ ลุกขึ้นมายึดพระวจนะของพระเจ้ายึดกางเขนไว้และเชิดหน้าขึ้นมาอย่างหินเหล็กไฟคือไม่แคร์ใครนะครับเดินต่อไปเหมือนแคทเธอรีนคุณแม่เนี่ยคนโจมตีเขาโจมตีอีกเขายึดมั่นรับใช้พระเจ้าจนเขาโด่งดังขึ้นมาเหมือนหินเหล็กไฟไม่ต้องกังวลนะครับวันนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพระพร พี่น้องทุกคน